ทำไมปู่บัฟเฟตต์ถึงเข้าไปซื้อหุ้น trading ซื้อมาขายไปยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น 5 แห่งร่วมกัน 2 แสนล้านบาทครับ สวัสดีครับ ผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอ Happy Birthday คุณปู่บัฟเฟตต์กันก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณปู่อายุครบ 90 ปีบริบูรณ์เลย แต่ว่าเท่าที่ดูก็ยังคงแข็งแรง แล้วก็เวลาที่ท่านพูดนะครับหรือว่าเวลาที่ท่านคิดเนี่ยโอ้กระชับฉับไวมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นต้นแบบในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้ท่านนั้นสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้แง่คิดในการลงทุนกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับคนไหนที่อยากแสดงความคิดเห็นอยาก Happy Birthday คุณปู่ก็พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ เอาล่ะสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีพาดหัวข่าวจากสื่อต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะก็มาจาก CNBC นะครับที่บอกว่า Warren Buffett's Berkshire Hathaway buy stake in Japan's five leading trading companies นะครับก็ทางด้านของ Berkshire Hathaway ของคุณปู่ Warren Buffett นั้นเข้าไปซื้อหุ้น 5 บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัท trading ชั้นแนวหน้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับประกอบไปด้วยบริษัท Itochu Corp นะฮะแล้วก็ Marubeni Corp Mitsubishi Corp Mitsui and Company แล้วก็ Sumitomo Corporation ครับ โดยเป็นการเข้าไปซื้อหุ้นประมาณสัก 5% ของแต่ละบริษัทนะครับ จริงๆไม่มีใครทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณปู่เข้าไปซื้อมากน้อยแค่ไหน รู้แค่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ พอรู้กี่เปอร์เซ็นต์ก็เอาเข้าไปคูณกับ Market Cap นะครับ รวมกัน 5 บริษัทเนี่ยประมาณสัก 6,250 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะครับตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจที่เราสามารถเอามาวิเคราะห์กันได้ครับแล้วก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมาจะเห็นว่าราคาหุ้นของแต่ละตัวนั้นวิ่งขึ้นไปรวดเดียวเลยนะครับ 8% บ้าง 10% บ้าง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆสะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่านี่คือพลังของคุณปู่นะ คุณปู่ซื้อตัวไหน ส่วนใหญ่ก็จะมีคนตามใช่ไหมครับมาวิเคราะห์กันครับ ผมชวนคิดอย่างนี้นะครับ เหตุผลแรกที่คุณปู่นั้นเข้าไปซื้อเนี่ย อย่างแรกเลยก็เป็นเพราะว่า Berkshire Hathaway นั้นก็มีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยตอนนี้เยอะมากๆเลยนะครับทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว ซึ่งในมุมของคุณปู่เองท่านก็บอกอยู่หลายรอบแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เงินสดที่มีอยู่ในมือเนี่ยแค่รอจังหวะเท่านั้นแหละ อยากจะมองหาไอ้ตัวดีลนะครับเป็นแบบ elephant size นะครับไซส์แบบใหญ่ๆ ขนาดเท่าช้างเลยนะครับ แล้วถ้าถึงเวลาจริงๆก็จะจัดหนักจัดเต็มเข้าไปซื้อเลยนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในมุมของการลงทุนเนี่ยการที่เราถือเงินสดเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยมันก็คงต่ำเตี้ยเรี่ยดิน แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ไว้เฉยๆเนี่ยอยู่ในหน้าตักของเราเฉยๆก็อาจจะดีกว่า แต่ในกรณีนี้เห็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนแล้วนะครับ เงินสดในมือที่บอกว่าเยอะเนี่ยเยอะแค่ไหนมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขตามงบไตรมาสที่2นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 146,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โหนี่คิดเป็นเงินไทยเอา 30 เข้าไปคูณเนี่ยนะครับคร่าวๆนะประมาณ 4 ล้านล้านบาทสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย โอ้โหเนี่ยจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะเท่ากับมูลค่า Market Cap ของปตท. 4 เท่าเลยทีเดียวนะฮะเท่ากับว่าเงินสดในมือของ Berkshire Hathaway เนี่ยเหลือเฟือมากๆ โหดแบบสุดๆเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทางปู่เองเนี่ยก็มีการขายหุ้นออกมาพอสมควรอย่างที่ผมนะครับแล้วก็ทางเพจถามอีกกับอีกก็ได้เล่าให้ฟังอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับไตรมาสที่ 1 ก็ขายหุ้นสายการบินไป แต่ที่เห็นภาพชัดๆคือไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ที่ขายหุ้นสถาบันการเงินออกมาล็อตใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้เป็นขาของการขายอย่างเดียวนะครับ มีการเข้าไปซื้อด้วยและทุกๆ ครั้งที่คุณปู่ซื้อเนี่ยทุกคนจะฮือฮาอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Bank of America นะครับ Dominion Energy หรือแม้กระทั่งการซื้อหุ้นตัวเองคืนนะครับก็คือหุ้น Berkshire Hathaway ประมาณสัก 5,100 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะจริงๆแล้วเนี่ยเงินสดก็ยังคงเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ประมาณสัก 11,000 ล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทยก็3แสนล้านบาท โอ้โห เงินสดล้นมือมาก ๆ เลยนะครับ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเคยบอกอย่างนี้นะครับ บอกว่า Berkshire Hathaway always has 20 billion US dollars or more in cash นะครับ ความหมายคืออะไร โดยปกติแล้วนะครับฐานะของ Berkshire Hathaway นั้นจะต้องเก็บเงินสดเอาไว้หน้าตักของตัวเองเนี่ยประมาณสัก 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นไทยก็ประมาณสัก 6 แสนล้านบาท ถามว่าทำไมถึงต้องมีเยอะขนาดนี้ 6 แสนล้านเยอะเนาะ เยอะมากๆเลยนะครับ ผมชวนวิเคราะห์แบบนี้แล้วกัน ในสภาวะวิกฤตนะครับเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุด ถ้าเป็นในมุมของพวกเราเอง เราก็ต้องการตังในการไปจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์อื่นเช่นอสังหาริมทรัพย์ โอ้โห กว่าจะขายได้ กว่าจะเอาตังมาใช้ โอ้โห เราวิกฤตไปขนาดไหนใช่ไหมครับ แต่เงินสดสามารถใช้จ่ายได้ในทันทีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นระดับของ corporate หรือว่าบริษัทเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ต้องมีเงินสดติดตัวไว้หน่อยนะ เอาไปจ่ายตังค์ซัพพลายเออร์นะครับ หรือว่ากว่าจะเก็บตังค์ลูกค้าได้ บางทีมันมีระยะเวลาใช่ไหมครับ นั่นคือมุมหนึ่งนะ มุมที่ 2 ทุกๆ ครั้งนะครับที่มันมีวิกฤต สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ พวกสินทรัพย์ต่างๆ มันมักจะมีการปรับตัวลดลงมาเพราะมีแรงขายออกมาเยอะคนตกกระจายในใช่ไหมครับ ก็มีแรงขายออกมา ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราไม่มีเงินสดเป็นไงครับ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อ ถึงแม้ว่าเราเห็นจังๆอ่ะว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันเจ๋งมาก มันดี เพียงแต่ราคามันอาจจะปรับตัวลดลงมาแรงจนเกินไป ไม่มีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่นี่คือข้อดีของการมีเงินสดอยู่ในมือนั่นเองครับ เหตุผลข้อที่ 2 บริษัทเหล่านี้ครับผมขอใช้คำว่านี่คือ 5 เสือบริษัท trading ยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นโอ้โหปัจจัยพื้นฐานนี่แข็งปึกเลยทีเดียวนะฮะ Berkshire says it intends to hold the investments for the long term and that it may increase its holdings in any of the companies up to a maximum of 9.9% depending on price นะครับหมายความว่าอย่างไร ตามสไตล์ของคุณปู่เราทราบได้อยู่แล้วนะครับ ปกติจะลงทุนระยะยาว และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นๆเลยนะครับ คืออยากจะซื้อให้ได้มากที่สุดว่างั้นเถอะนะ เท่าที่กฎหมายเขาจะเอื้ออำนวย แล้วก็เท่าที่เจ้าของเขาจะยอมขาย สำหรับรอบนี้เป็นยังไง อยากซื้อลงทุนระยะยาวนะครับ แล้วก็อยากจะเพิ่มสัดส่วนการถือครองให้สูงที่สุดนะครับ หุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยเล็งเอาไว้ละ ตอนนี้ซื้อประมาณสัก 5%ก็อาจจะถือเพิ่มนะครับเป็นสัก 9.9%ขึ้นอยู่กับราคาที่ซื้อได้บนกระดานนั่นเองนะครับ 5 บริษัทยักษ์ใหญ่นี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหนี่คือบริษัทระดับตำนานเลยนะ หลายบริษัทนะอายุเกิน 100 ปีซะด้วยซ้ำและผมเชื่อนะครับถ้าสมมุติว่าเอ่ยชื่อมาเนี่ยหลายท่านรู้จักนะครับหลายท่านอาจจะเป็นลูกค้าเขาอยู่ก็ได้ครับ มาดูที่บริษัทแรกกันครับมิตซูบิชิคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับ นี่คือบริษัท trading ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับ จ้างงานเกือบ 80,000 คน ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1918 แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่อาจจะยกเลิกกิจการไปชั่วคราวนะครับในปี 1947 แต่ก็กลับมาประกอบธุรกิจอีกครั้งในปี 1950 ครับ ทำธุรกิจ trading ครอบคลุมธุรกิจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหารเคมีภัณฑ์นะครับ หรือแม้กระทั่งสถาบันการเงินเขาก็ทำเหมือนกัน รายได้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 1.6 ล้านล้านบาท เยอะมากครับ ถัดมาอีโตชูครับ เป็นยักษ์ใหญ่เหมือนกัน ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1858 โอ้โห อายุ 162 ปีแล้วนะครับทำธุรกิจ trading ซื้อมาขายไปครอบคลุมตั้งแต่วัตถุดิบเพื่อที่จะเอาไปผลิตต่อในโรงงานนะครับ แล้วก็สินค้าแฟชั่นแบรนด์ดังมากมาย เช่น Converse Paul Smith เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งใน sector ของอวกาศการบินต่างๆเขาก็ทำนะครับ แล้วก็ยังมีธุรกิจในพลังงานอาหาร ICT เทคโนโลยี โอ้นี่บริษัทยักษ์ใหญ่มากเลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Family Mart นะครับถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 50.1%ในประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการทำ Tender Offer นะครับการเข้าไปซื้อกิจการทั้งหมดเลยในประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นผมว่าไม่แปลกใจแล้วนะว่าทำไมรายได้เขาถึงเยอะขนาดนี้ 1.3 ล้านล้านบาท และอีกอย่างหนึ่งครับปกติญี่ปุ่นเขาต้องสำรวจนะว่าบริษัทไหนในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่พนักงานอยากจะเข้าไปทำงานมากที่สุดอิโตชูติดอันดับ 1 ของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีพนักงานอยู่ที่ประมาณสัก 102,000 คนด้วยกันครับ ถัดมาครับซูมิโตโมบริษัทนี้ก็โหดใช้ได้เลยนะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 1919 แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีรากเหง้าตั้งแต่นู่นเลยนะครับตั้งแต่ช่วง 1700 เนี่ยเขาก็มีการเริ่มธุรกิจมาแล้วแหละแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายนะครับพอเป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนในปัจจุบันเนี่ยก็คือในช่วง 1919 เนี่ยแหละครับมีพนักงาน 75,000 กว่าคนเป็นบริษัท trading ใหญ่อันดับที่ 3 ของประเทศญี่ปุ่นครับ หลักๆแล้วนะครับจะเน้นทำ trading นะครับในประเภทสินค้าที่เป็นลักษณะของพวกพลังงานน้ำมันระยะหลังก็หันไปทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกยานยนต์สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับปัจจุบันมีรายได้ต่อปีอยู่ที่ประมาณสัก 1 ล้านล้านบาทไม่ธรรมดานะครับ บริษัทที่ 4 คือมิตซุยครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 1844 อายุ 144 ปีครับทำธุรกิจ trading ไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็กเคมีภัณฑ์แล้วก็ขยายธุรกิจไปยังประกันธนาคารอสังหาริมทรัพย์โลจิสติกมีพนักงานเกือบ 50,000 คน แล้วก็มีรายได้โอ้โห 2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนนี้คือภาพสำนักงานออฟฟิศนะครับของบริษัทมารุเบนิคอปอายุโอ้โห 72 ปีแล้วนะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ 1949 นะฮะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 5 ของญี่ปุ่น trading ตั้งแต่ธุรกิจประเภทอาหาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์เครื่องจักรสำหรับโรงงาน พนักงานรวมๆกันเกือบๆ 50,000 คน ตอนหลังครับก็กำลังจะหันไปทำพลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้นครับ จะเห็นว่าทั้ง 5 บริษัทมีส่วนที่คล้ายๆกันอยู่บ้างนะครับ ก็คือแต่ละบริษัทนั้นเป็นบริษัท trading ระดับตำนานนะครับ อายุโหหลายๆ บริษัทนั้นเป็นระดับ100 ปีเลยทีเดียวใช่ไหมครับ รายได้ก็สูงเป็นหลักล้านล้านบาท และกลุ่มของบริษัทเหล่านี้ทั้ง 5 บริษัทเขาจะเรียกว่าโซโกโชชานะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มากๆในประเทศญี่ปุ่นที่ทำธุรกิจนะครับมีการ trading การค้าการขายระหว่างประเทศที่เรียกได้ว่าครบวงจรนะครับตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอ่ะคือถ้าสมมติพูดเป็นภาษาง่ายๆของพวกเรานะครับเขาไม่ได้ทำเรือรบจริงๆนะอันนี้แค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆนะครับหลักการของการทำธุรกิจพอมีการซื้อมาขายไปเขาก็กินส่วนต่างใช่ไหมครับไอ้ตรงส่วนต่างของราคา margin เลยอาจจะไม่ได้สูงมากมายนักนั่นเองนะครับแต่เน้นเรื่องของ volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายนะครับยิ่งเขาทำการค้าการขายใหญ่โตมากแค่ไหนเนี่ยนะครับตัวบริษัทก็จะมีรายได้สูงมากขึ้นเท่านั้นครับและนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่อธิบายนะครับว่าทำไมคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นถึงสนใจใน 5 บริษัทเหล่านี้แรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าบริษัทเหล่านี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยทางด้านของเอกชนนะครับแล้วก็รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ดูเหมือนจะสนับสนุนด้วยเพราะว่าตามภูมิประเทศเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเกาะเป็นแก่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการทำมาค้าขายเนี่ยก็ต้องพึ่งบริษัทเหล่านี้แหละในการที่จะนำเข้าแล้วก็พอผ่านกระบวนการในการผลิตภายในประเทศก็ต้องส่งออกไปในต่างประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือจุดที่ทำให้บริษัทเหล่านี้แจ้งเกิดได้แต่ว่าในปัจจุบันจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับต้องขยายธุรกิจหันไปทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับ supply chain ของตัวเองหรืออาจจะเข้าไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆและนั่นอาจจะเป็นเหตุผลข้อที่ 3 ว่าทำไมคุณปู่นั้นสนใจในการลงทุนรอบนี้ครับเหตุผลข้อที่ 3 ครับบริษัทเหล่านี้เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของทั้งญี่ปุ่นและของโลกครับ I'm delighted to have Berkshire Hathaway participate in the future of the Japan and the five companies we have chosen for the investment. นี่เป็นคำพูดของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะคุณปู่บอกว่าซื้อรอบนี้นะเพราะยังเชื่อในเศรษฐกิจของญี่ปุ่นว่ายังมีโอกาสไปต่อได้แล้วก็ยังเชื่อในอนาคตของญี่ปุ่นนะครับรวมถึงเชื่อว่าทั้ง 5 บริษัทนี้ยังมีอนาคตอยู่แน่ๆนะครับก็เลยเลือกที่จะเข้าไปลงทุนนั่นเองครับ โอเคเรื่องนี้อาจจะมองได้สัก 2 มุมนะครับมุมแรกหลายท่านก็อาจจะคิดแล้วก็อาจจะเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็เลยกลัวว่าเฮ้ยมันจะไปต่อได้ไกลสักแค่ไหนแต่อย่าลืมนะครับว่าประชากรในประเทศญี่ปุ่นยังมากกว่า100ล้านคนเพราะฉะนั้นกำลังซื้อแล้วก็รวมไปถึงรายได้ของเขายังคงมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นการจับจ่ายใช้สอยยังไปได้เศรษฐกิจตอนนี้ของเขาเนี่ยอันดับที่3ของโลกนะครับ ในมุมที่ 2 ที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆแล้วยังมีบริษัทเจ๋งๆซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายที่เราอาจจะไม่รู้แล้วก็ไม่เคยทราบยกตัวอย่างอย่างเช่นบริษัท trading พวกนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็น business model ตัวธุรกิจหลักของเขาเนี่ยอัตราการทำกำไรเนี่ยจะบางมากๆเพราะเป็นลักษณะของการซื้อมาแล้วก็ขายไปกินส่วนต่างเนี่ยถือว่าน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าระยะหลังจะเห็น direction หรือว่านโยบายของการทำธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปละเขาจะหันเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นบางเจ้าเขาอาจจะเริ่มจากการทำ trading ในพวกประเภทวัตถุดิบเหมืองแร่ต่างๆใช่ไหมครับซึ่งไอ้วัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะเอาไปแปรรูปต่อให้กับโรงงานเขาก็เข้าไปลงทุนในโรงงานพอธุรกิจโรงงานถามว่าในเรื่องของกระบวนการผลิตเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้พลังงานถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะทำให้เขาเนี่ยเข้าไปลงทุนในธุรกิจพลังงานพวกซื้อมาขายไปนะฮะพวกน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติมากขึ้นพอมีการผลิตเสร็จเนี่ยนะครับได้สินค้าต้องส่งมอบไปกับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นเขาก็เข้าไปลงทุนในธุรกิจโลจิสติกพอทำธุรกิจเหล่านี้มันมีความเสี่ยงเขาก็เลยเข้าไปลงทุนในธุรกิจประเภทที่เรียกว่าประกันภัยนะครับสิ่งเหล่านี้นะเราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับของความครบวงจรแล้วแหละครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มกินส่วนต่างหรือว่ากินอัตราการทำกำไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองครับ และถ้ามองภาพใหญ่กว่านั้นนะครับก็จะเห็นว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทำแค่ธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นเพียงแค่อย่างเดียวนะครับตอนนี้หันไปขยายธุรกิจในต่างประเทศมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นอิโตชูตอนนี้ก็ไปจับมือกับโตชิบ้าฮิตาชิไปประมูลสร้างทางด่วนในฮานอยแล้วก็โฮจิมินห์นะก็ลงทุนในฮ่องกงออสเตรเลียเพิ่มเติมด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังไปสร้างโรงงานพลังงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ตุรกีสร้างโรงงานพลังงานไฟฟ้าที่อินโดนีเซียโอ้แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับยกตัวอย่างอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือซูมิโตโมนะฮะเขาเข้าไปลงทุนในแหล่งแร่นิกเกิลในมาดากัสการ์ร่วมกับทางด้านของเอกชนในเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ลงทุนอีกครึ่งหนึ่งถือสัดส่วนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับในการพัฒนาน้ำสะอาดในประเทศอังกฤษครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับก็ไม่ได้ล่มสลายกันไปนะครับก็จะทำให้ธุรกิจเหล่านี้ทั้ง 5 บริษัทเหล่านี้ยังมีโอกาสได้ประโยชน์ในอนาคตระยะยาวๆด้วย นอกเหนือจากนี้นะครับบริษัทเหล่านี้ก็หันเข้าไปลงทุนในพวกเมกะเทรนด์มากขึ้นนะพวกพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกาะกระแสเติบโตได้ในอนาคตครับข้อที่ 4 บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ยังมีราคาที่ถูกมากครับ จริงๆจะว่าไปเนี่ยมันก็จะมีวิธีในการวัดมูลค่านะครับหรือว่าวัดความถูกความแพงอะไรที่แตกต่างกันไปแต่ว่าเอาวิธีง่ายๆนะครับที่นักลงทุนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับก็คือเรื่องของ PE เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า PE ของแต่ละบริษัทนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรครับ นี่ดูสิครับนี่คือบริษัทมิตซูบิชินะครับ บวกแรงมากนะวันนี้นะครับก็รับข่าวที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้าไปซื้อหุ้นใช่ไหมครับแต่ดู PE สิครับนี่ขนาดบวกแรงขนาดนี้นะ PE อยู่ที่ 9 เท่า ให้เงินปันผล 5% นะตัว Dividend Yield ส่วน Market Cap นะครับมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณสัก 1 ล้านล้านบาท ถัดมานะครับมาดู อีโตชูเป็นยังไงครับ PE 8 เท่าโอ้สุดยอดมากๆนะครับ Dividend Yield เงินปันผล 3% Market Cap 1.2 ล้านล้านบาทเนี่ยจะเห็นนะครับว่า PE เนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ ถัดมาซูมิโตโม เจนะครับว่า PE อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ 34 เท่า ถามว่าเพราะอะไรก็มีคำอธิบายเหมือนกัน เพราะว่า net profit margin หรือว่าอาการทำกำไรนะครับหรือว่าพวก operating margin อะไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าเพื่อนๆเขาด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 จนถึงบางช่วงเนี่ยทำได้ 20% เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทำได้ประมาณสัก 4-5% เงินปันผลด้วย dividend yield นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 5.09% market cap ตอนนี้ 500,000 กว่าล้านบาทครับ ส่วนมิตซุยนะครับตัวนี้ PE 10 เท่านะ Dividend Yield 4%นะครับแล้วก็ตัว Market Cap อยู่ที่ประมาณสัก 900,000 ล้านบาทครับ มารุเบนี่เป็นอย่างไร อันนี้จะเห็นว่าไม่มี PE นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนประมาณสัก 3,300 ล้านเหรียญนะครับแต่พอเข้าไปดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่การขาดทุนจากทางบัญชีเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะมีเพียงแค่ครั้งเดียวแหละครับเขามีการตั้ง impairment งั้นปีนี้ก็คงจะไม่มีก้อนนี้แล้วนะครับพอบางคนฟังแบบนี้แล้วก็อาจจะเถียงอยู่สัก 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็เป็นเรื่องของ PE ข้อที่ 2 คือตัว dividend yield นะ มาดู PE กันก่อนนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ามันก็ต้องถูกสิ มันก็ต้องแบบประมาณสัก 8-9 เท่า อย่างมากก็ 10 เท่าใช่ไหมครับ ค่าเฉลี่ยนะ เพราะบางตัวอย่างที่ว่ามันอาจขึ้นไปประมาณสัก 34 เท่า แต่เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนนี้อัตราการทำกำไรของธุรกิจประเภทนี้เนี่ยมันยังต่ำมาก เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในเรื่องของธุรกิจหลักของเขาจริง ๆ ที่ทำรายได้ค่อนข้างจะสูงเนี่ยนะครับก็คือธุรกิจ trading ใช่ไหมครับซื้อมาขายไปเพราะฉะนั้นอัตราการทำกำไรบางมากๆ เฉลี่ยที่ประมาณสัก 5-6%เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ทำไมอัตราการทำกำไรนะครับถึงต่ำและก็ไม่แปลกว่าทำไมนักลงทุนถึงให้คุณค่า PE แบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดนี้ แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เขาเริ่มขยายเข้าไปทำธุรกิจอื่นๆ เยอะแยะมากมายแล้วนะครับใน supply chain ของเขาแล้วก็เข้าไปลงทุนในพวก mega trend แล้วก็เข้าไปลงทุนในต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นรอเวลาเลยครับ รอเวลาให้ธุรกิจเหล่านี้ผลิดอกออกผลนะฮะก็จะทำให้อัตราการทำกำไรมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตนั่นเอง ส่วนอีกประเด็นนะครับเรื่องของ dividend yield หลายคนบอกว่าเฮ้ยมัน 4-5% มันก็ดูสูงนะแต่ปีนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ถูกต้องไหมครับแน่นอนเขาได้รับผลกระทบอยู่แล้วรายได้ก็คงจะลดน้อยถอยลงไปแต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือบริษัท trading ยักษ์ใหญ่มากๆแล้วเขาเข้าไปลงทุน trading ไม่ใช่แค่สินค้าเดียวนะครับแต่ว่าทำหลายๆสินค้าบางธุรกิจปีหน้าอาจจะฟื้นแล้วถูกต้องไหมครับบางสินค้ารายได้ก็อาจจะกลับมาบางสินค้าอาจจะยังไม่ฟื้นแต่ถัวๆก็มีโอกาสนะครับที่บวกลบคูณหารอะไรกันไปก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจมีโอกาสฟื้นตัวธุรกิจ trading เหล่านี้ก็จะฟื้นตัวเพราะฉะนั้น อัตราการจ่ายเงินปันผลอาจจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตก็เป็นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงที่เราเจอโควิด -19 กันเนี่ยนะครับหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะเฮ้ยคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยทำไมไม่ยิงกระสุนออกมาสักทีนะครับเก็บเงินสดเอาไว้กับมือตัวเองทำไมเยอะๆนะครับโอ้โหเยอะแค่ไหนล่ะก็ประมาณ4ล้านล้านบาทเยอะมากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หายสงสัยแล้วใช่ไหมครับคือคุณปู่แค่รอจังหวะเวลาแล้วในระหว่างนั้นก็ทำการบ้านนะครับทำการบ้านว่าหุ้นตัวไหนบริษัทไหนนะครับที่มีโอกาสเติบโตสูงมีขีดความสามารถในการแข่งขันมากกว่าเจ้าอื่นๆนะครับในธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับพอได้จังหวะดีๆก็หวดไปเต็มๆเลยเข้าไปซื้อเต็มๆเลยเนี่ยยังซื้อไม่ครบเลยนะครับยังรอจังหวะอยู่เลยนะครับถ้าสมมุติว่าราคานั้นดีๆเนี่ยนะครับราคาจะปรับตัวลดลงมาเพิ่มเติมปู่อาจจะซื้อเก็บหุ้นเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้มีหลายข้อสังเกตที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับอย่างข้อแรกคุณปู่ยังไม่ได้ตามกระแสนะ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหุ้นอเมริกาหุ้นเทคโนโลยีวิ่งเท่านู้นเท่านี้ทำอทำอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าคุณปู่เองก็ไม่ได้ไปไล่ราคาตรงนั้นนะครับก็พยายามสแกนดูทั่วทุกมุมโลกนะครับว่ามีหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนบ้างนะครับที่ยังมีศักยภาพในการแข่งขันอยู่นะครับซึ่งทางด้านของญี่ปุ่นเองก็ถือว่าเป็นตลาดที่หลายคนมองข้ามนึกไม่ถึงนะครับเพราะสภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวมอาจจะดูเหมือนชะลอตัวลงไปนะครับแต่จริงๆแล้วมีหุ้นดีๆซ่อนอยู่นั่นเองอย่างที่2ครับเวลาที่คุณปู่เข้าไปซื้อเราจะเห็นนะครับว่าคุณปู่ชอบซื้อหุ้นที่เป็น winner นะครับที่เป็นหุ้นผู้ชนะในกลุ่ม industry หรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆแต่ถ้าอุตสาหกรรมไหนที่ไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นธุรกิจสายการบินก่อนหน้านี้นะครับสไตล์ของการซื้อเนี่ยคุณปู่จะซื้อรวดเดียวเลย4สายการบินรอบนี้เหมือนกันนะครับธุรกิจ trading ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยักษ์ใหญ่แต่ละเจ้าเนี่ยนะครับไซส์หรือว่าขนาดของเขาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากงั้นในเมื่อผู้ชนะยังไม่เห็นชัดเจนก็ซื้อมันไปทั้งหมดเลยนะครับรอวันที่อุตสาหกรรมในภาพใหญ่ๆนั้นเติบโตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะทำให้คุณปู่นั้นโอ้โหรับอานิสงส์ไปอย่างเต็มๆในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนั่นเองครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ในรอบนี้ได้นะครับปีนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับทั้งการซื้อและการขายนะครับก็ค่อนข้างจะเห็นมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับถ้าหากว่ามันมีลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าแล้วก็มาวิเคราะห์ให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับคนไหนที่ชื่นชอบแบบนี้นะครับก็ยังสามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้เนาะนอกจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนไหนที่ดูทาง Facebook อย่าลืมกด follow กันด้วยนะครับคนไหนที่ดูทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดครับขอให้ทุกท่านโชคดีและขอมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ